สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่เห็นชื่อมือขวาแล้วใจสั่นโรมาโน่ยันแมนยูตั้งเทนฮากคุมทัพชัวร์ชัวร์ คุมผีชัวร์ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับเยี่ยวข่าวข้อมูลแน่นยืนยันชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะตั้งเอริกเทนฮากเป็นกุนซือคนใหม่หลังบรรลุข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้วโดยเหลือแค่ประกาศตัวอย่างเป็นทางการในเร็วนี้ ฟาบริซิโอโรมาโน่นักข่าวชื่อดังรายงานผ่านแพลตฟอร์มทวิตเตอร์ว่า เอริกเทนฮากกุนซือของชาวฮอลแลนด์ของอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมเตรียมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังบรรลุข้อตกลงการเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วเทนฮากเพิ่งจะพลาดท่านำอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมแพ้กับพีวีไฮโอเฟน1-2ในรอบชิงชนะเลิศในศึก KNVB คัพหรือดัตคัพเทียบเท่ากับศึก FA คัพของอังกฤษนะครับซึ่งตกเป็นข่าวอย่างหนักในช่วงต้นเมษายนที่ผ่านมาว่าจะเข้ามากุมมังเงียนไปแสดงหลังจบฤดูกาลนี้ล่าสุดโรมาโน่เยี่ยมข่าวจอมล้วงลึกรายงานชัดเจนว่าตอนนี้ข้อตกลงต่างๆเสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยินดีที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญากับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม2ล้านยูโรราว80ล้านบาทส่วนการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับจะยังไม่มีขึ้นในวันนี้ก็คือวันที่18เมษายนนะครับหรือวันพรุ่งนี้วันที่19เมษายนนอกจากนี้เหยี่ยวข่าวข้อมูลแน่นชาวอิตาลียังระบุเพิ่มเติมว่าเทนฮากน่าจะนำเอามิเชลฟานเดอร์กาดนะครับมือขวาคู่ใจของเขานะครับเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกด้วย ก็ยืนยันชัดเจนจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับจะยังไม่มีการยืนยันนะครับน่าจะรอจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะฮะชัดเจน โรนัลโดส่อวืดมาติดออสตาร์ชัวร์91ตัวจริงแมนยูบุกลิเวอร์พูลคาดการ11แข้งผีศึกแดงเดือด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีนัดสำคัญที่บุกไปเยือนลิเวอร์พูลคู่ปรับตัวฉกาจ ในวันทำศึกแดงเดือดในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอังคารนี้ จากอันดับล่าสุดนะครับบอกเลยว่าทั้งสองฝ่ายต้องการกำชัยชนะด้วยกันทั้งคู่ แต่ต่างกันด้วยเหตุผลและวาระสำหรับปีศาจแดงของราล์ฟ รังนิกจะจำเป็นจะต้องพยายามพาทีมคว้า3แต้มให้ได้เพื่อขยับจากอันดับ 6 ขึ้นสู่อันดับ 5 โดยมีแต้มเท่ากับท็อตแนมสเปอร์แต่เป็นรองเพียงแค่ผลตามประตูได้เสียและจะลงเล่นมากกว่าไก่เดียวทอง1นัดการเพิ่มโอกาสคว้าอันดับท็อป 4ทางด้านหงแดงเองนะครับไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากย้ำแค้นอริรายนี้ได้สำเร็จพวกเขาก็จะแซงหน้าแมนซิตี้ขึ้นนำเป็นเจ้าฝูงและจะเป็นการกดดันเรือใบสีฟ้าในช่วงโค้งสุดท้ายต่อการพยายามคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและลุ้นคิวแชมป์ทั้ง4รายการมากขึ้นไปอีกอย่างไรก็ดีหลังจากเอาชนะนอริชซิตี้ได้แบบหืดจับ3-2ในเกมล่าสุดนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ไม่ได้แสดงเห็นเลยว่ามีฟอร์มการเล่นที่พัฒนาขึ้นโดยเฉพาะแนวรับก็มีช่องโหว่ให้เห็นตลอดโดยทำให้นกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้ ทีมไว้โจมตีตลอดเวลาดีที่ว่าได้ความร้ายกาจของคริสเตียโนโรนัลโดกระทุ้งแฮตทริกพาทีมคว้าชัยชนะนะครับอย่างไรก็ดีนะครับมองดูแล้วเป็นเรื่องยากมากที่ปีศาจแดงจะบุกไปถอนแค้นหงแดงได้จากที่เคยโดนขุนพลของเจเก้นคล็อปบุกอัดเละถึง5-0ในเกมแรกที่โรงละครแห่งความฝันเมื่อเดือนตุลาคม และต่อให้รังนิกจะมีผลงานที่เหนือกว่าเจเก้นคล็อปจากการดวลกันมาทั้งหมด13ครั้งแต่สำหรับการประทะกันหนแรกในเมืองผู้ดีของสองกุนซือร่วมชาติไม่ต้องบอกก็รู้ว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าบานตะไทยทั้งฟอร์มการเล่นและสภาพทีมที่แข็งแกร่งซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีนักเตะล้มเจ็บกันมากถึง5รายจากการเปิดเผยของเจ้านายใหญ่ขัตทัพ ไม่ว่าจะเป็นราฟาเอล วาราน สกอตต์แม็กทูเน่ เฟร็ด ลุคชอ และเอนิสัน คาวานี่ซึ่งทั้งหมดก็ชวดลงเล่นในเกมชนะนอริชซิตี้มาด้วยกันทั้งนั้นและเชื่อว่าจะไม่มีใครเรียกความฟิตได้ทันเกมแดงเดือดอย่างแน่นอนยกเว้นเสียแต่ว่าเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสรายเดียวแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้น้อยมากสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันด์สกองกลางคนสำคัญชาวโปรตุเกสซึ่งมีปัญหา ก็คือการขับรถไปชนคู่กรณีก่อนเดินทางมาซ้อมแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรก็จะได้ลงเล่นที่แอนฟิลด์ตามปกตินะครับ เรามาดูคาดการณ์นะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่จะออกไปเยือนลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดว่ามีใครกันบ้าง ผู้รักษาประตูแน่นอนจะเป็นดาบิด ดีเคอาต้องเหนื่อยอีกเกมแน่นอนนะครับหลังเคยเก็บบอลที่ก้นตะข่ายมาแล้วถึง5ครั้งในเกมดวลกับลิเวอร์พูลคราวก่อนแต่ด้วยฟอร์มการเซฟประตูที่เหนียวหนึบไม่เป็นสองรองใครนายทวารชาวสเปนจึงเป็นที่พึ่งคนสำคัญของปีศาจแดงเนื่องจากแผงกองหลังของทีมอ่อนปวกเปียกถึงขนาดพร้อมเสียประตูให้กับคู่แข่งตลอดเวลาดังนั้นจะเห็นได้ว่าจาก32เกมในลีกซีซั่นนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนพังประตูไปแล้วมากถึง44ลูกแย่ที่สุดในจำนวน8ทีมแรกของอันดับตารางอย่างไรก็ตามนอริชนะครับซึ่งยิงประตูได้จุ๋มจิ๋มที่สุดในลีกเลยแค่20เมตรยังเกือบบุกมาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้เลยจากการที่ไล่ตีเสมอได้และเพิ่มจำนวนประตูเป็น22ลูกนะครับจาก32นัดก่อนจะโดนโรนัลโดยัดเยียดความปราชัยมองดูแล้วโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเฮฮาในวันอังคารที่จะถึงนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่สำหรับดาวิด เดกอาขอให้เขาเสียประตูน้อยที่สุดน่าจะประสบความสำเร็จในทางส่วนตัวแล้ว ตำแหน่งกองหลังประกอบไปด้วย หากอารอนวานปิสกาเรียกความฟิตไม่ทันแบ็กโฟร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์น่าจะเป็นขุนพลชุดเดิมจากชนะนอริชซิตี้ทั้งหมดอย่างไรก็ดีนะครับมีสิทธิ์เป็นไปได้ว่ารังนิก น่าจะเสี่ยงปรับให้ดิโกดาโลลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายแทนอเล็กซ์เตเลส ที่มีผลงานที่ดูไม่จืดเลยในเกมล่าสุดโดยที่มีอารอนวานปิสกาจะได้กลับมาทำหน้าที่เป็นแบ็กขวาแม้เท่าที่ผ่านมาเขาจะพัฒนาฟอร์มการเล่นไม่ได้เลยก็ตาม ต่อคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับแน่นอนแฮร์รี่แม็กควายจะได้จับคู่กับวิกตอร์ลินเลิฟต่อไปเนื่องจากฟิลโจนกับเอริกเบยี่ไม่ได้รับการเหลียวแลแล้วและตกเป็นข่าวโดนโละทิ้งหลังจบซีซั่นนี้ทั้งคู่ เห็นโฉมหน้าแนวรับของแมนเชสเตอร์ในยุคนี้แล้วหากวันอังคารนี้พวกเขาเอาชีวิตรอดจากแอนฟิลด์ได้สำเร็จก็ต้องซื้อข้าวเหนียวมะม่วงไปเลี้ยงฉลองกันหน่อยแล้วล่ะครับ ต่อไปเป็นตำแหน่งกองกลางอย่างที่บอกนะครับว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังไม่มีคู่หูแม็กเฟรสลงเล่นเนื่องจากเดี้ยงด้วยกันทั้งคู่มันจึงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับรังนิกดังนั้นจะเห็นว่าเกมบู๊กับนอริชซิตี้แมนยูไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับลงเล่นเลยสักราย กระทั่งตัดเกมรุกของทีมบ๊วยไม่ได้ ด้วยสาเหตุนี้จึงท้าพนันได้เลยว่ากุนซือชาวเยอรมันจะไม่ส่งแผงกองกลางจากนั้นก่อนที่บุกไปบู๊กับลิเวอร์พูลแน่นอนและอาจจะเลือกเฟอร์นันส์แค่รายเดียวขณะที่ปอล ป็อกบาซึ่งโดนแฟนบอลโห่ใส่จากนั้นก่อนเนื่องจากเล่นได้อย่างย่ำแย่มีแววต้องนั่งเป็นตัวสำรองเช่นเดียวกับเจสซี่ลินการ์ดซึ่งกลับมาเป็นตัวจริงและเล่นกันได้อย่างน่าพอใจก็ตาม แต่ช้าก่อนนะครับเกมดวลกับนกกระมินเลือนอ่อนนอริชซิตี้รังนิกส่งสัญญาณปกป้องกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสเต็มที่ว่าแฟนบอลไม่ควรโจมตีนักเตะเป็นรายบุคคลฉะนั้นแล้วปอล ป็อกบาจึงน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงต่อไปแม้จะใช้ฟอร์มได้ไม่เอาอ่าวก็ตามสำหรับแผงมิดฟิลด์แล้วอีกรายที่น่าจะได้ทำหน้าที่เก็บกวาดให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอังคารนี้แบบ 100% คงหนีไม่พ้นกองกลางตัวรับอย่างเนียวยามาติสซึ่งมีความสำคัญกับเกมในลักษณะนี้ขณะที่อีกรายน่าจะตกเป็นโควต้าของแอนโทนี อิลังกาเด็กโปรดของรังนิกนะฮะ ต่อไปเป็นกองหน้า ไม่ว่าจะถูกวิจารณ์ว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ย่ำแย่หรือตกเป็นข่าวไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากว่าที่กุนซือคนใหม่ของแมนยูยังไงซะโรนัลโดก็ยังถือเป็นความหวังสูงสุดของทีมแมนยูอยู่ดีนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าตัวพึ่งคายพิสงสันแฮตทริกพาทีมคว่ำนอริชซิตี้ได้สำเร็จจึงเป็นการเพิ่มความฮึกเหิมให้กับตัวเองและอยู่ถูกที่ถูกเวลาก่อนปะทะกับทีมคู่แข่งตลอดเวลากระทั่งล่าสุดเจ้าตัวได้รับข่าวร้ายสุดๆหลังจากเสียลูกแฝดไปหนึ่งรายและยังไม่แน่ใจว่าจะมีสภาพจิตใจที่พร้อมลงเล่นกับลิเวอร์พูลหรือเปล่า หรือไม่เช่นนั้นรังนิกอาจตัดสินใจให้ CR7 ได้พักหลังจากที่ดูแล้วเขาอาจจะทำใจไม่ได้ที่จะต้องลงเล่นเกมในวันอังคารนี้ก็เป็นได้เนื่องจากดาวยิงตัวกลั่นประสบความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตและหากแมนยูมีอันต้องปราศจากโรนัลโดโอกาสจะตกอยู่ที่มาคัส รัชฟอร์ด แม้ระยะหลังเขาจะกู่ไม่กลับกระทั่งลงเล่นเป็นตัวสำรองหลายเกมก็ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมไม่เป็นสับปะรดอยู่นั่นเองนอกจากรัชฟอร์ดแล้วเจสซี่ลินการ์ดก็มีโอกาสสูงที่จะได้ลงบู๊หลังจากโรนัลโดได้รับข่าวร้ายแต่จะลงเล่นในแผงกองกลางเพื่อเปิดทางให้อีลังการับบทตัวรุกสุดท้ายแล้วนะครับเจนันจันโชจะได้ลงเล่นอีกตามเคยเนื่องจากรังนิกแสดงเห็นเรื่อยมาว่าเขาพยายามปลุกปั้นอดีตขุนพลทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้กลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง ให้ได้นะครับ บทสรุปครับ 11 ขุนพลทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามความคาดหมาย ดับบิทิกา เอรอนวานปิสกา แฮร์รี่ แม็กไกวร์ วิตอรินเลิฟ ดิโกดาโล เนมยามาติส บรูโน่ ฟ r นันส์ ปอบ็อกบา แอนโทนี อิลังกา เจดันชันโช และมาคัส แรดฟอร์ด